ไม่ได้ยินเสียงเลดี้ไม่ได้ยินเสียงเลดี้ สวัสดีค่ะหมูชอบ มูโค สวัสดีค่ะ Mooco Witchie ค่ะ สวัสดีค่ะ Mooco Witchie ค่ะมูมู
2,000 years later.
ดีใจมากเลยค่ะ รู้สึกตื่นตาตื่นใจที่ได้มา collab นอกบ้าน รู้สึกเปิดโลกค่ะ ใช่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 เปิดโลกมากเลยค่ะ อืม <coughs> ใช่ค่ะ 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 Mooco Witchie ค่ะ Mooco Witchie นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้ายอด Subscribe ครบ 3,000 ภายใน 1 อาทิตย์นะคะ ก็จะมีเปิดดูดวงฟรีสำหรับ 5 คนด้วยนะคะ จะสุ่มดูดวง แจกแถมแจกแถม ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ได้ยินเสียงเลดี้ไม่ได้ยินเสียงเลดี้ ทำจริง ทำจริง ทำจริงค่ะ
พักเรียว เปิดตา เปิดตา collab เปิดตาตรงคำว่า collab เมื่อกี้เธอไม่ได้เปิด
เข้าหรือยังคะเสียงเข้าหรือยังคะ พวกเขาพูด คนเดียวมาตลอด ไม่ต้องพูด